ฮัลโหลก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่อง YSM Thailand นะครับ ก็ก่อนนอนนะครับผมก็ทำคลิปนะครับ ที่จริงนะครับวันนี้ผมได้นะครับ ลองไลฟ์นะครับไลฟ์ ถ่ายทอดสดใน YouTube นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ปรากฏว่า นะครับ มันเกิดข้อผิดพลาด มันทำให้เสียงในนะครับ ในการพูด ไม่ได้ยินนะครับ ไม่รู้ว่าคุยอะไรนะครับ ผม พอผมไลฟ์นะครับเสร็จ นะครับ มาเปิดดูไม่ได้ยินเสียง นะครับ ผมก็งงครับ ตอนที่คนดูนะครับมีคมมีคน มาชมประมาณ ห้า คนนะครับ แต่ไม่มีใคร ทักทายอะไรเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะไม่มีใครได้ยินเสียงครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เสียดายนะครับ เพราะว่าผมให้ความรู้ในนั้นมากนะครับ เกี่ยวกับการ remap การจูนอะไรต่างๆนะครับ ผมก็เลยทำการนะครับอัดอัดหน้าจอนะครับ แล้วทำคลิป อีกคลิปหนึ่งนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เปิดมาไม่ได้ยินเสียงอีกนะครับ โอ้โห เสียดายนะครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะมาไล่นมหนูนะครับ นมหนูคาบูนะครับ ตัวนี้เป็น คาบูแดดเป็นเกรดไต้หวันนะครับ เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ใช้ดีนะครับ ราคาราคาหลักร้อยนะครับ แต่มันก็ใช้ดีนะครับ มันดีกว่าของของก๊อปนะครับ หรือที่บางคนเรียกว่าแท้โรงงานนะครับ แต่ที่จริง มันไม่ใช่แท้โรงงานนะครับ เพราะว่าแท้โรงงานมัน ราคามันอยู่หลักพันนะครับ แท้โรงงานกับแท้ศูนย์มันจะ เหมือนกันนะครับ แต่แท้โรงงานมันเป็นของแท้ศูนย์ที่เขาแยกขายนะครับ ที่มันมีตำหนินะครับ ก็ไม่ต้องพูดนะครับ เรามานะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ถ้ามีงบน้อยนะครับ ผมก็จะจัดชุดนี้นะครับ เป็นคาบูตัวนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ บางทีนะครับของของก๊อปก็ไล่ได้นะครับ ขอแค่คาบูนั้นนะครับ เดินเบา ได้นะครับ แต่การไล่ นมหนูมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ของแท้กับ ของเทียมนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจูนง่าย ครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการไล่คาบูนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีนะครับ นี้เลยนะครับ นมหนูนะครับ คุณจะต้องมีนมหนู ที่ มีเกือบทุกเบอร์นะครับ ก็คือต้องมีทุกเบอร์เพื่อง่ายในการไล่และ นมหนูอากาศนะครับ หรือนมหนูเดินเบา แล้วแต่นะครับ นะครับนมหนูผมก็พอมีนะครับ อันนี้นะครับ ผมจะใช้ไล่นะครับ เพื่อทดสอบนะครับ เมื่อเราได้นมนมหนูที่มันพอดีนะครับ ผมจะเปลี่ยน เอาของใหม่นะครับ ที่ผมนะครับ ส่วนมากผมจะใช้แท้เบิกศูนย์นะครับ นมหนูนะครับ นมหนูแท้ มันใช้ดีนะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่แท้นะครับ มันเป็น นะครับของเทียมนะครับ ตัวหลักร้อยครับชุดหนึ่งหลักร้อย ถ้าของแท้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับเกือบร้อยแล้วนะครับ ของแท้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นทองเหลืองนะครับ นะครับนมหนูเราเราจะต้องมีทุกเบอร์นะครับ หรือถ้าเราไม่ได้ใช้ทุกเบอร์ เราจะใช้ เข็มเข็มแยงนมหนูนะครับ และ เราจะต้องมีตัววัดนมหนูด้วยนะครับ ถ้าเรามีสองอย่างนั้น นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้นมหนูหลายเบอร์นะครับ เราแค่แยงแล้วก็วัดนะครับ แต่ถ้าเรามีแต่เครื่องมือแยงไม่มีเครื่องวัด มันก็ไล่ยากนะครับ บางทีเราไม่รู้เบอร์นมหนูนะครับ มันจะทำให้เรานะครับลงทะเล แต่ถ้านะครับ ตัวแยงนมหนูกับ วัดตัววัดเบอร์นมหนูครับ ตัววัดเบอร์นมหนูมันก็แพงอยู่พอพอสมควรนะครับ นะครับ วิธีการไล่เราก็ต้องไล่จากหนา นะครับไปบางครับ วิธีการนะครับให้เราสังเกต หัวเทียนนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมไล่แล้วนะครับ มัน ไล่ อี ยี่สิบ นะครับ น้ำมันมันติดบางนิดนึงนะครับ นี่เป็นเบอร์นะครับ มันจะมีเบอร์ร้อยสิบ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นร้อยสิบผมก็จะใช้ ร้อยสิบสองนะครับ ไล่ทีละสองเบอร์นะครับ หรือทีละห้าเบอร์ก็ได้นะครับพอเราไล่แล้วมันใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงก็คือสีหัวเทียนมันจะใกล้เคียงก็คือรถมีอาการพอดีแล้วเรามาวิเคราะห์ สีหัวเทียนนะครับว่ามันจะ มันจะไปติดหนาหรือติดบางเล็กน้อยนะครับ เราก็มาไล่เก็บ ทีละเบอร์หรือทีละสองเบอร์นะครับ แต่ทีละเบอร์มันก็หายากนะครับ มันก็ต้องหาทีละสองเบอร์ก็พอได้ ถ้าเราแยงได้ก็คือ มันจะละเอียดนะครับ ก็ค่อยไล่ให้มันพอดีเป๊ะ มันจะดีเลยนะครับ แต่บางที มันนะครับมันจะ อย่างเช่นเราไล่จากร้อยสิบเป็นร้อยสิบห้านะครับ บางทีมันก็ขี่ได้นะครับ มันแต่มันยังไม่เป๊ะพอนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ วิธีการไล่นะครับ คุณต้องไล่หนาไปบางครับ คุณอย่าไปตามเพื่อนนะครับ ว่าต้องใช้เบอร์นมนูเท่าไหร่นะครับ มันแล้วแต่เครื่องยนต์ แล้วแต่ท่อ แล้วแต่พอร์ต แล้วแต่ขนาดลูกสูบ แล้วแต่นะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ